มีคำถามจากลูกค้าของเราที่สนใจในโปรไบโอติกมาครับคำถามแรกคือโปรไบโอติกเนี่ยจำเป็นต้องกินไหม
คือคำว่าโปรไบโอติกเนี่ยนะมันหมายถึงจุลินทรีย์ที่ทำงานอยู่ในลำไส้ของเราทุกคนมีหมดเลยในลำไส้เรียกว่าเป็นเชื้อเรียกว่าเรียกว่าเป็น normal flora หรือเรียกว่าเป็นเชื้อประจำถิ่นเพราะว่าตัวตัวแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมันมีหลายชนิดมีทั้งแบบมีพิษมีภัยครับแบบทั้งมีประโยชน์ซึ่งคนทั่วๆไปเนี่ยถ้าไม่ได้กินโปรไบโอติกเนี่ยนะก็จะทำให้บางครั้ง อาการขับถ่ายต่างๆก็ดีอาการภายในลำไส้ก็ดีนะหรือแม้ก็หรือแม้กระทั่งความสะอาดในลำไส้ต่างๆก็มันก็ผันแปรไปตามตามอาหารที่กินทำให้เกิดความเสี่ยงได้ต่อการติดเชื้อลำไส้เกิดการอักเสบในลำไส้ หรือแม้กระทั่งมีความเสี่ยงต่อการจะเป็นมะเร็งลำไส้ก็ได้นี่พูดถึงว่าคนที่ไม่ได้กินโปรไบโอติกแต่ถ้าเผื่อเรากินโปรไบโอติกเข้าไปเนี่ยเนื่องจากว่าโปรไบโอติกนี่มันเป็นจุลินทรีย์ที่เขาคัดกรองมาแล้วผ่านการทดสอบมาแล้วว่าแต่ละเชื้อแต่ละสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรดังนั้นถ้าเผื่อเราไปกินตัวโปรไบโอติกที่มีเชื้อจุลินทรีย์อยู่หลายๆสายพันธุ์ก็ยิ่งมีประโยชน์มากเชื้อพวกนี้เวลามันเข้าไปในลำไส้เนี่ยมันเข้าไปแทนที่เชื้อเก่าเหมือนเหมือนกับมันไปเบียดของเก่าออกไปเพราะปริมาณที่เรากินโปรไบโอติกครั้งหนึ่งเนี่ยต่อหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีปริมาณอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน ล้านเซลล์นะมันก็มีเป็นปริมาณที่มากพอที่จะสามารถเอาไปครอบคลุมหรือไปแทนที่เชื้อเก่าได้เป็นที่เชื้อทั้งดีทั้งเชื้อไม่ดีต่างๆก็อยู่ไม่ได้เพราะเชื้อใหม่มันมาในปริมาณเยอะดังนั้นถ้าเผื่อลำไส้เราก็จะเมื่อลำไส้เรามีเชื้อใหม่เข้าไปในลำไส้จากเชื้อที่เราวางแผนไว้อย่างดีเนี่ยมันก็ไปทำให้การทำงานของลำไส้ทำหน้าที่ดีขึ้นการย่อยสลายดีขึ้นการทำความสะอาดลำไส้ดีขึ้นแล้วก็การปรับ พี เอช หรือความเป็นกรดด่างในลำไส้ก็จะดีขึ้นตามส่วนด้วยทำให้สุขภาพของลำไส้มีสุขภาพดีขึ้นดังนั้นบางคนเวลาที่มีอาการอักเสบลำไส้อยู่เช่นลำไส้บวมบวมแดงต่างๆพอไปกินอาหารที่ที่ไม่ถูกต้องมานะประกอบกับมีตัวเชื้อเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่เหมาะสมกับเข้าไปด้วยเนี่ยบางครั้งก็เกิดอาการมวนท้องเกิดอาการลำไส้อักเสบได้แต่ถ้าเผื่อเราเปลี่ยนมากินตัวแบคทีเรียที่เป็น จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะกินอาหารที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เข้าไปเนี่ยแต่ว่าจุลินทรีย์มันจะไปดู control ได้ทำให้พิษภัยของการเป็นอาการลำไส้อักเสบมันก็จะไม่มีเกิดขึ้น
แล้วใครบ้างครับที่ควรกินโปรไบโอติก
ทุกคนในโลกนี้ในโลกนี้ตั้งแต่อายุตั้งแต่ประมาณสิบห้าขึ้นไปตั้งแต่เข้าวัยรุ่นเลยเพราะในวัยรุ่นถือว่าร่างกายของเราเจริญเติบโตเต็มที่แล้วการทำงานของระบบฮอร์โมนก็ดีการทำงานของระบบต่างๆในในในร่างกายนี่คือเต็มเต็มที่แล้วนะสามารถที่จะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ได้แล้วนะแล้วก็ ระบบลำไส้ระบบย่อยอาหารต่างๆสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนี่แหละหมู่คนเหล่านี้ตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยควรจะมีโอกาสได้กินตัวโปรไบโอติกเพราะโปรไบโอติกไม่ใช่ของแพงกินวันละครั้งสองครั้งเราไปกินอาหารอื่นเราไปกินนู่นนี่นั่นจานละร้อยสองร้อยยังกินได้เลยใช่ไหมเรากินโปรไบโอติกที่มันที่มันมีประโยชน์อย่างเงี้ยเพื่อให้ลำไส้ของเรามีความสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยได้อันนี้เฉพาะในส่วนของโปรไบโอติกที่มันทำงานในลำไส้นะเฉพาะที่มันทำงานอยู่ในระบบทางเดินอาหารแต่ไม่รวมนับรวมถึงประโยชน์อื่นอีกนะที่เชื้อจุลินทรีย์พวกนี้มันมีสารคัดหลั่งออกมาจากตัวมันเองสารคัดหลั่งนี่แหละมีประโยชน์มหาศาลเลยต่อร่างกายที่จะทำให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงต่อไป
เห็นบอกว่าโปรไบโอติกของศูนย์ซีเกรนเนี่ยทำงานตั้งแต่ตอนที่เราทานเข้าไปในปากเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะการกินโปรไบโอติกของศูนย์ซีเกรนก็คือเป็นซองเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือกล่องมันเลยมันเป็นซองซองที่เราในกล่องนี้จะมีทั้งหมดสามสิบซองด้วยกันในหนึ่งซองเนี่ยเราจะเอาไว้ให้ผู้ที่ต้องการทานโปรไบโอติกเนี่ยเข้าไปกินเข้าไปวันหนึ่งก็หนึ่งซองถึงสองซองเอามาดูกล่องที่เปิดแล้วเป็นแบบแบบนี้นะครับพอเปิดฝามาแล้วก็จะเป็นหนึ่งกล่องที่มีโปรไบโอติกทั้งหมดสามสิบซองด้วยกันเนี่ยครับในแต่ละซองเนี่ยกินง่ายใช้ใช้วิธีการคือฉีกฉีกปุ๊บเดี๋ยวมีที่ฉีกให้ตรงนี้ฉีกอย่างนี้แล้วก็เทเทปาก ดื่มน้ำตาม
ไม่ต้องผสมน้ำเลยครับกินเปล่าๆได้เลย
สะดวกกว่าบางคนก็เทใส่ปากหนึ่งซองเนี่ยเขาไม่ดื่มน้ำตามก็จะกลายเป็นเป็นเหมือนกับกินทอฟฟี่อ่ะนะรสชาติอร่อยด้วยเพราะมันจะมีส่วนผสมของแคนเบอรี่ก็คือเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งที่มีความหวานแบบธรรมชาติด้วยนะถ้ากินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจุลินทรีย์ของโปรไบโอติกเนี่ยก็จะมีอยู่ในทั้งในปากด้วยใช่ไหมส่วนหนึ่งอยู่ในปากเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเมื่อถ้าเรากินน้ำตามแล้วอีกส่วนส่วนใหญ่มันก็จะลงไปในกระเพาะแต่มันก็จะมีบางส่วนอยู่ในช่องปากมันก็จะทำหน้าที่ในการให้ประโยชน์ต่อระบบเหงือกระบบฟันทำให้เคลือบฟันไม่ถูกทำลายได้ง่ายทำให้ไม่เกิดอาการเหงือกอักเสบได้ง่ายทำให้ฟันเราผุยากขึ้นอะไรเงี้ยนี่เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งแล้วก็ทำให้ป้องกันกลิ่นกลิ่นปากด้วย
แล้ว
พี เอช ในปากก็จะดีกลิ่นปากก็จะน้อยลง
แล้วในคนปกติเนี่ยควรจะกินโปรไบโอติกวันละกี่ซองครับ
โปรไบโอติกหรือเชื้อจุลินทรีย์ที่เรากินกันไปเนี่ยสูงสุดวันหนึ่งไม่เกิน สองหมื่น สองหมื่น ล้านเซลล์หรือประมาณสิบซองนะเพราะในซองซองนึงจะมีอยู่ประมาณ สองพัน
สองพันล้าน
สองพัน ล้านนะเรากินวันหนึ่งไม่เกินสิบซองแต่ว่าไม่มีใครทานกินสิบซองหรอกส่วนใหญ่แล้วเราค่อยๆเติมเข้าไปทุกวันทุกวันวันละหนึ่งถึงสองซองพอหนึ่งซองถึงสอง สอง สองซองพอต่อวันนะแล้วถ้าเผื่อเรามีความรู้สึกว่าเรากินไปแล้วมันมันถ่ายเหลวมากกว่าปกติจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่ไม่สะดวกกับการถ่ายเหลวนั้นเราก็ลดปริมาณลงมาเหลือแค่กินแค่วันละซองเดียวอย่างนั้นในปริมาณหนึ่งซองต่อวันก็เป็นปริมาณที่ที่ต่ำสุดที่เหมาะสมที่สุดต่อการบริโภคต่อวัน
แล้วกินนานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลครับ
วันเดียวกินมันจะเห็นผลกินคืนนี้ตอนเช้าพรุ่งนี้ก็แทบจะรู้เรื่องเลยนี่ไม่ได้พูดถึงการขับถ่ายนะก็จะเริ่มดีขึ้นส่วนประโยชน์อื่นที่จะได้ตามมาคือคือเกิดจากสารคัดหลั่งของตัวจุลินทรีย์ที่มันคัดหลั่งออกมาเนี่ยอันนี้มันจะดูดซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดในตัวเราอันนี้มันก็จะวนเวียนอยู่ในร่างกายเราตั้งแต่สมองจนเท้าอันนี้ก็จะเป็นอีกประโยชน์หนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์มหาศาลของการกินโปรไบโอติกไม่ใช่เฉพาะให้ประโยชน์จากในทางเดินอาหารเท่านั้นแต่มันให้ประโยชน์ทั้งทั้งร่างกาย
แล้วโปรไบโอติกของศูนย์ซีเกรนดีกว่าของยี่ห้ออื่นยังไงบ้างครับ
ก็ดีกว่าในแง่ของปริมาณเชื้อชนิดพันธุ์ของเชื้อเพราะมีชนิดพันธุ์ของเชื้อถึงสิบสี่สายพันธุ์ซึ่งดูแล้วก็มีปริมาณมีปริมาณมากสุดของทุกๆแบรนด์ที่จำหน่ายอยู่ในในในตลาดตอนนี้นะเพราะในตลาดตอนนี้มีอยู่ประมาณแบรนด์หนึ่งก็มีสักสาม สาม สามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์ห้าสายพันธุ์ประมาณนี้แต่ของซีเกรนมีทั้งหมดสิบสี่สายพันธุ์ด้วยกันซึ่งในสิบสี่สายพันธุ์นี้นักวิจัยเขาก็วิเคราะห์มาแล้วว่าแต่ละสายพันธุ์มีประโยชน์อย่างไรส่วนหนึ่งมีประโยชน์โดยตรงต่อลำไส้แต่อีกส่วนหนึ่งสายพันธุ์อื่นมีประโยชน์ต่อร่างกายส่วนอื่นซึ่งได้ประโยชน์จากสารคัดหลั่ง
แสดงว่าโปรไบโอติกของศูนย์ซีเกรนนี่คือสามารถที่จะดูแลร่างกายได้ทั้งระบบทุกระบบ
ใช่ใช่ทั้งระบบทุกระบบใช่
ไม่ใช่เฉพาะระบบทางเดินอาหารเท่านั้น
ใช่ถูกต้องแต่มันก็มีเทคนิคทางทางโภชนาการอย่างหนึ่งว่าถ้าเผื่อจะให้ได้ผลดีต่อการใช้งานของโปรไบโอติกทั้งร่างกายควรจะกินโปรไบโอติกร่วมด้วยกับตัวกรดอะมิโนจำเป็นเพราะว่ามันจะเป็นตัวไปช่วยในการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ในร่างกายเมื่อโปรตีนสมบูรณ์ในร่างกายเกิดขึ้นแล้วแล้วไปเจอกับสารคัดหลั่งของโปรไบโอติกเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันได้ดีมากอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ได้ประโยชน์ทางเชิงบวกที่ไม่ไม่มีสารอื่นอาหารอื่นสามารถให้ประโยชน์ได้ถึงมากถึงขนาดนี้
แล้วเราจะไปหากรดอะมิโนได้ที่ไหนครับ
กรดอะมิโนของเรามีอยู่ฮะมีอยู่ชื่อว่าอะมิโนไบซีเกรนก็เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่เราทำขึ้นมาเป็นชนิดเม็ดเรามีบริการให้อยู่แล้วเราเราศูนย์ซีเกรนเราเราผลิตอยู่แล้วก็คือตัวนี้ เป็นชนิดเม็ดก็กินวันหนึ่งสองสองครั้งครั้งละสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดพร้อมอาหารหรือกินตอนท้องว่างก็ได้นี่แหละสองตัวนี้ก็จะเข้าไปทำงานทำงานคู่กันในร่างกายของเราอันนี้ก็ได้ประโยชน์จากสารคัดหลั่งของตัวแบคทีเรียตัวจุลินทรีย์ทำงานคู่กันกับตัวกรดอะมิโนจำเป็นอันนี้โดยตรงตัวอย่างเช่นถ้าใช้สองตัวร่วมกันแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเราผ่อนคลายมากกว่าปกติมันเป็นสารอาหารแห่งสติเนื่องจากว่าที่สมองเราจะมีการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมนโดปามีนฮอร์โมนโดปามีนนี่เป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเกิดความตื่นตัวเกิดเกิดมีสติขึ้นมาทำให้เรามีมีความคิดช้าลงทิ้งช่วงเวลาในการพิจารณาแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้ถ่องแท้มากขึ้นก่อนที่เราจะมี action ออกไปอีกทีหนึ่งอันนี้เขาเรียกเป็นคนที่มีสติอันนี้เป็นประโยชน์มากและทำให้เราเกิดความรู้สึกผ่อนคลายนี่มีประโยชน์อย่างแท้จริงหลังจากนั้นมันจะเข้าไปไปฟื้นฟู ตามอวัยวะต่างๆดีมากต่อคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำตาลสูงด้วยเพราะว่าตัวตับอ่อนก็จะรับการฟื้นฟูจากสองผลิตภัณฑ์นี้โดยตรงทำให้การหลั่งอินซูลินนั้นดีขึ้นประสิทธิภาพในการใช้น้ำตาลส่วนเกินที่มีอยู่ในร่างกายในคนเบาหวานก็จะดีตามไปด้วยและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายประโยชน์ของมันมีมากมาย
โอเคก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับ